สวัสดีวันลอยกระทง ซึ่งตรงกับวันจันทรุปราคาถึงแม้มาช้าแต่ก็มานะ วันนี้จะพามาลอยกระทงกัน ผ่านไปวันหนึ่งก็ถือว่าลอยกระทงนะทุกคน ปีนี้ก็ไม่ได้ลอยในไกลเลยก็คือลอยอยู่น้ำสางบ้านเจ้าของนั่นเอง ก็ไปซื้อขนมปังมาอันนี้สามสิบห้าบาท แล้วก็พาแม่มาลอยอยู่น้ำสางบ้านเจ้าของพร้อมเจ้าลูกแมว ความวุ่นวายกำลังจะเกิดในไม่ช้านี้ แล้วดูนะความวุ่นวายนะมันมากินขนมโลขนมลอยกระทงนี่ และไม่ได้คิดจะหยุดจะย่อนเลยนะ ก็คือฉันจะกินไง ก็คือก็ดูซอบซอบนั่นแหละดูโอ้โหแล้วก็ดูสภาพมันสกปรกมากเลยด้วยความที่ฉันจะจุดเทียนมันก็เอาหนาเข้ามาใกล้เดี๋ยวก็ไม่นวดนวดจะไม่ไม่แล้วนะนี่แม่เอาให้แม่อวยพรเออเอาให้แม่อธิษฐานแล้วฉันอธิษฐานแล้วก็เอาให้แมว ถึงขั้นตอนที่ต้องเอาลงไปลอยก็คือน้ำสางมันลดไงแล้วโอ้โหดูทุลักทุเลก็คือก็กลัวตกนะนี่นะแม่มันจะไม่ลึกแต่ก็ลึกนะอย่างงอย่างงเลยฉันก็งงอย่างงกับฉันว้าวคือมาโดดเดี่ยวแต่ก็มีความงดงามนะ ก็คือในกระทงนะฉันจะมาเล่าในกระทงบ้านฉันปกติก็จะใส่เงินเก้าบาทแต่ว่าใส่บาทเดียวก็พอใส่บาทหนึ่งแล้วก็เล็บแล้วก็มีพรมและก็ทำการข้อขมาอุ้ยตกใจเจ้าพวกลูกแมวก็ลงมาลอยกระทงด้วยกันดูสิดูพวกมันคงจะตื่นเต้น มันตื่นเต้นหรือฉันตื่นเต้นกันแน่เนี่ยแล้วดูความมันสะเงยคอดูนั่นดูนั่นตาเจ้าเสี่ยวเออนะไม่ใช่วิญญาณร้ายที่ไหนแม้จะน่ากลัวไปบางกราบขออภัยมาณที่นี้แต่กระทงของเรานี่สวยจริงๆนะโดดเดี่ยวจริงๆในน้ำสร้างของเรานี่คือก็มีลูกปลาคอนะมีปลาอยู่ก็เลยเลือกเป็นกระทงอันนี้แล้วทุกคนเป็นไงบ้างลอยกระทงสนุกไหมเม่นมาบอกกันหน่อยนะส่วนใครที่กังวลว่ากลัวลูกแมวตกน้ำนะไม่ต้องกลัวนะกลัวฉันนี่จะตกน้ำ ไปเลยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า